Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมคุณเด่นเดชาวัตปัญญาดีนะครับนายช่างเครื่องกลปฏิบัติงานสังกัดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหลังจากคลิปที่ผ่านมาผมจะได้ผมได้แนะนำเกี่ยวกับคุณสมบัติของรอกนะครับรอกทดแรงแต่ละตัวนะครับที่อยู่ในระบบ รอกที่เราใช้กันนะครับตลอดจนการแยกประเภทของรอกให้กับ ทุกๆท่านแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับค่า IMA ที่ผมติดค้างเอาไว้นะครับ IMA หรือค่า Idea Mechanical Advantage ครับ IMA นะครับ เป็นค่า สมมุตินะครับหรือว่าค่าในอุดมคติที่ใช้ในการนำมาคิดคำนวณเบื้องต้น Idea ครับ I D หรือค่าที่ประมาณการนะครับเป็นค่าที่ สมมุติว่า ให้จำนวนเต็มเป็นหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยกิโลก็ได้ครับ หรือ คุณสมบัติ หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ ครับ พวกนี้มันจะเป็นการคิดคำนวณให้ลงตัวง่ายๆนะครับสำหรับการฝึกประเมินเบื้องต้นหรือประเมินสถานการณ์เบื้องต้นนะครับ อันนี้ เราจะเริ่มคิดคำนวณกันที่ผมฝากติดเอาไว้คราวที่แล้วนะครับต่อไปเราจะเริ่ม ฝึกหัดคิดคำนวณกันตามโจทย์นี้นะครับโจทย์แรกครับ สัญลักษณ์ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมที่ผมจะทำนะครับ ก็คือ นี่คือ angle นะครับ angle ใส่ IMA นะครับ ตัวจับเชือกนะครับจุดรวม จุดฝากน้ำหนักต่างๆนะครับที่ที่เราเข้าใจกันนะครับไว้ฝากน้ำหนักครับ โอเคอันนี้เริ่มจาก ง่ายๆก่อนเลยนะครับ โอเค จากสูตรทั้งหมดนะครับจากสูตรในการหานะครับสูตรก็จะได้อยู่ที่ ค่า F นะครับจากสูตรหาค่า F เท่ากับ W หาร E เพราะฉะนั้น E ยังคงเดิมนะครับที่เราเห็นยังคงเดิม <coughs> ยังคงอยู่นะครับ ตอนนี้ เราไม่รู้คือ F นะครับ E เราก็ยังไม่รู้นะครับแต่ W เรารู้อยู่แล้วว่าแทนค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยนะครับทีนี้มาดูวิธีการหานะครับ เริ่มจากแรงดึงที่หนึ่งนะครับแรงดึงที่หนึ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเจอรอกเดี่ยวเคลื่อนที่นะครับ มีการทดแรงเกิดขึ้นครับฝั่งละ หนึ่งครับฝั่งละหนึ่งใส่ไปหนึ่ง เอามาบวกกันเอาฝากไว้ที่ IMA นะครับ เท่ากับสอง นะครับ ฝากไว้ IMA นะครับ ต่อไปเส้นแรงดึงที่หนึ่งยังเป็นเส้นแรงดึงที่ที่หนึ่งอยู่นะครับ เดินทางไปเจอรอกเดี่ยว ตายตัวนะครับไม่ช่วยผ่อนแรงนะครับ ดังนั้นจึงผ่านได้เลยผ่านมาผ่านมาเจอตัวฝาก IMA หนึ่งครั้ง หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เพิ่มกำลังไปหนึ่ง เพราะฉะนั้น นำหนึ่งตัวที่เส้นหนึ่งมาบวกกับกำลังสองที่ฝากเอาไว้นะครับ เท่ากับ สามครับ ตอนนั้น ใน ระบบรอกตัวนี้ เราจะมี e สามนะครับ e เท่ากับสามนะครับ e เท่ากับสาม โอเคต่อมาจากนั้นก็มาเข้าสูตรกัน เมื่อเรารู้แล้วว่า e เท่าไหร่ w เท่าไหร่นะครับเหลือ f อย่างเดียว จากนั้นจะมาเข้าสูตรกันที่สูตรการหาคือ f เท่ากับ w หาร e เท่ากับ หนึ่งร้อย หารสาม เท่ากับ สามสิบสาม จุด สาม สามนะครับนี่คือเราจะใช้น้ำหนักหรือว่า force นะครับแรงดึงนะครับแรงดึงอยู่ที่สามสิบสามกิโลนะครับ โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะครับ ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้ IMA หรือค่าสมมุติฐานที่เราให้มาตัวนี้ เท่ากับ รอก สาม ต่อ หนึ่งระบบอะไรนะครับ ระบบมันขึ้นพร้อมกันเลยนะครับนี่ขึ้นพร้อมกันเลย S M F เท่ากับ F เท่ากับ สาม เราใช้แรงดึงไปที่ สามสิบสามจุดสามสาม K G F นะ คือกิโลฟอร์สนะครับกิโลกรัมที่เราดึงไปครับอันนี้เป็น หนึ่งข้อนะครับ ที่จะทำความเข้าใจง่ายๆนะครับผมจะทำตัวง่ายๆไว้ก่อนครับหนึ่งตัว ต่อไปอีกระบบหนึ่ง แรงดึงที่หนึ่ง นะครับ นับจาก F แรงดึง F นะครับ คือแรงดึงที่หนึ่งหรือ E มาเจอรอกเคลื่อนที่นะครับ หนึ่งตัว ให้กำลังเท่ากับหนึ่ง หนึ่งข้ามมาอีกฝั่งก็เป็นหนึ่งกำลังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เจออุปสรรคนะครับสามารถเคลื่อนที่ไปได้ต่อนะครับระบบรอกยังไม่สิ้นสุดนะครับขึ้นมาเจอรอกเดี่ยวตายตัวอีกไม่ช่วยทดแรงนะครับ ก็เดินทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกลับมาเจอรอกเดี่ยวเคลื่อนที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ฝั่งละหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ต่อไป ตัวนี้ไม่มีตัวฝากนะครับไม่มีตัวฝากเราก็รวมรวมกันเลยระหว่างรอกสองตัวสองตัวนะครับ ทีนี้เส้นทางยังไม่สิ้นสุดนะครับ เส้นกำลังที่หนึ่งยังวิ่งต่อไปนะครับวิ่งต่อไปไม่มี เอ็ม เอ ไม่มีตัวฝากน้ำหนักแล้วก็เดินทางเรื่อยๆนะครับไปข้ามไปนะครับเจอรอกเดียว ตายตัวไม่ช่วยไม่ช่วยทดแรงนะครับลงมาเจอเวทสุดท้ายนะครับสิ้นสุดแล้วนะครับเราเพิ่มกำลังให้หนึ่ง ครับอยู่ที่ปลายหนึ่งมาสุดท้าย จากนั้น ครับเมื่อสิ้นสุดหมดแล้วนะครับสุดท้ายเราก็นำกำลังทั้งหมดมารวมกันหรือว่าเอา E มารวมกันทั้งหมดนะครับกำลังดึง รอกนี้เท่ากับ มี E เท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ E เท่ากับ ห้านะครับ ที่เราเข้าใจกัน ต่อมา เมื่อเราได้ E แล้วได้ได้ เวทแล้วนะครับเวทน้ำหนักนะครับ เราจะนำสูตรมาประกอบเลย F เท่ากับ W หรือ weight หาร E ครับ กับ F เท่ากับ W หาร E เท่ากับ หนึ่งร้อย หาร ห้า นะครับ ตัดไปเลย ห้า สอง สิบ ตัดไปเลย ดังนั้นจากโจทย์ครับข้อนี้จากโจทย์ข้อนี้จะได้ IMA ค่าสมมุติ ของระบบรอกนี้ในการประเมินเบื้องต้นนะครับจะได้อยู่ที่ระบบ ห้า ต่อ หนึ่ง ระบุด้วยว่าเป็นระบบรอกไหน S M เพราะว่าอะไร เพราะทั้งชุดนี้จะเคลื่อนที่ไปพร้อมเดียวกันทั้งหมดนะครับตอนนี้ห้าต่อหนึ่ง แล้วน้ำหนัก F เราได้เท่าไหร่นะครับ for F O R C E นะครับ เท่ากับ ยี่สิบ กิโลกรัม ฟอร์นี่คือน้ำหนักที่เราจะต้องใช้แรงในการยกวัตถุชิ้นนี้นะครับหนึ่งร้อยกิโลครับนี่คือที่มาที่ไป ของระบบห้าต่อหนึ่ง โอเคนะครับ คาดว่าคงจะตามทันกัน ถ้าไม่ทันก็ลองกลับไปทบทวนดูนะครับ ใส่ IMA นะครับหรือตัวจับเชือกเข้าไปครับตัวฝากแรงนะครับ เชื่อมเอาไว้ หนึ่งตัว เรามาดูกันว่า ระบบนี้มันจะเป็น ระบบอะไรนะครับแล้วก็อัตรากำลังลดเท่าไหร่ ใส่ IMA หนึ่งตัวครับ ตัวฝากแรงเอาไว้ครับ ต่อมา หลังจากเราได้ระบบแล้ว ให้ทุกท่านฝึกนับตามไปด้วยนะครับฝึกนับตามไปด้วยนะครับเวลาคิดก็ลองนำเครื่องคิดเลขมาคิดตามก็ได้บางที ผมอาจจะคิดไว้ผิดก็ได้ครับ ทีนี้เรามานับจากปลายเชือกเลยนะครับนับจากปลายเชือกเลยโอเคนะครับ ตรงไหนที่ได้กำลังแล้วเราจะฝากหรือว่าเราจะนับต่อก็ ลองฝึกทบทวนดูนะครับ จากปลายเชือกนะครับ กำลังดึงที่หนึ่งนะครับวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเจอรอกทดแรงนะครับรอกเดี่ยวเคลื่อนที่หนึ่งตัวนะครับเท่ากับ หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวหนึ่งแรงหนึ่งแรงสองฝั่งนะครับสองฝั่ง ได้แล้วเอามารวมกันที่ IMA นะครับตัวนี้เท่ากับสอง ครับนี่ฝากไว้ก่อนนะครับยังไม่ยุ่งกับมันแต่ว่าเชือก ตัวนี้เส้นเชือกยังเป็นกำลังดึงที่หนึ่งอยู่นะครับยังเดินทางต่อไปได้นะครับ เดินทางต่อไปเจอรอกเดียวเคลื่อนที่อีกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นกำลังดึงก็เป็นจะเป็นสองเหมือนเดิมนะครับ ก็คือฝั่งละ หนึ่งนะครับก็เท่ากับเป็นสองเอาฝากไว้ที่ IMA นะครับ กับสอง เพราะนั้นแรงดึงที่หนึ่งยังเดินทางต่อไปอยู่นะครับเดินทางต่อไปอยู่ปุ๊บปุ๊บเดินทางไปเดินทางไปปุ๊บเจอ IMA IMA ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเรามีกำลังฝากเอาไว้เลขที่สองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งแรงมาบวกอีกสองนะครับตัวนี้ เท่ากับสามนะครับ เราจะได้สามแล้วนะครับตัวนี้สามแล้ว หนึ่งตัวนี้มาบวกนะครับได้ครับสามนะครับ ให้ทุกท่านจำไว้ว่า เมื่อใดที่มีการรวมกำลังเสร็จแล้ว หลังจากเส้นทางที่หลังเส้นทางที่เดินต่อไปหลังจากตัวฝาก IMA ตัวนี้แล้วจะเป็นกำลังดึงที่เรารวมแล้วนะครับคือในที่นี้ หมายถึงกำลังดึงที่สามนะครับนี่คือสามเดินทางไปนะครับ สามเดินทางไปเดินทางไปเดินทางไปเดินทางเดินทางไปนะครับยังเป็นสามอยู่นะครับ เดินทางมาเดินทางมานี่คือเส้นสามนะครับ กำลังดึงตัวนี้สามมาเจอ IMA ตัวนี้ก็คือสามครับ ครับนี่คือกำลังดึงที่สามเดินทางมาเดินทางมานะครับ สังเกตว่าหลังจาก IMA ไปจะเป็นกำลังที่เราบวกแล้วนะครับคือสามนั่นเอง สามไม่มีตัวเพิ่มเพราะว่าตัวนี้เป็นรอกเดียว ตายตัวนะครับสามตัวนี้ไม่มีตัวเพิ่มเป็นรอกเดียวตายตัวเพราะฉะนั้นสามก็ยังเดินเป็นสามอยู่อยู่เหมือนเดิมนะครับเป็น สามเหมือนเดิมนะครับ เป็นสามเหมือนเดิม โอเคจนมาสิ้นสุดที่ IMA IMA ตัวนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าเราทำการเอาฝากไว้แล้วสองแรงเมื่อตอนที่เราเดินทางมาครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นเอาแรงมารวมกันนะครับ ครับอันนี้คือเอามาบวกนะครับถ้าบวกสาม เท่ากับ ห้านะครับ เท่ากับห้าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แล้ว ระบบเนี้ย เรามี เพียงพอสำหรับการคิดคำนวณแล้วมีเรามีน้ำหนักแล้วน้ำหนักเรารู้อยู่แล้วว่าค่า IMA เขาให้หนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น E เราก็หาเจอแล้วว่ามันมีเท่ากับห้าแรง ครับเพราะฉะนั้น การหาเราก็จะ มา เข้าสูตรต่อไป คือนำสูตรมาวางเลย จากสูตร F เท่ากับ W หาร E เพราะนั้น F จึงเท่ากับ W หาร E เท่ากับหนึ่งร้อย หาร ห้าเช่นเดิมนะครับ ทำการตัดนะครับ ห้า สอง สิบครับตัดมา ในข้อนี้ จึงเท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้นจากโจทย์ IMA ในข้อนี้ ให้กับ เป็นระบบรอก ห้า ต่อ หนึ่ง ห้าต่อหนึ่งอะไรนะครับเราดูนะครับห้าต่อหนึ่งอะไร เราสังเกตว่าเมื่อกี้ข้อที่ผ่านมาก็เป็นห้าต่อหนึ่งเหมือนกัน นะครับแต่ว่า รอกคนละชนิดกันครับอันนี้เป็นรอก เดี่ยวเคลื่อนที่ นะครับสวนทางกันครับวิ่งขึ้นและวิ่งลงนะครับเพราะฉะนั้นจะเข้าในกลุ่มของ compound อ่ะ เพราะฉะนั้นในรอกตัวนี้จะเข้าอยู่จัดเข้าอยู่ในกลุ่ม เพราะฉะนั้นในรอกตัวนี้จะจัดเข้าอยู่ในกลุ่มของ complex นะครับ คือ รอกเคลื่อนที่ในในระบบนะครับวิ่งสวนทางกันไม่ใช่ระบบ เอส เอ็ม หรือ ซี เอ็ม นะครับก็คือ ซี เอ็กซ์ นั่นเอง ใส่ไป ซี เอ็กซ์ นี่คือ ระบบของ Complex Coiling นะครับ F จึงเท่ากับ นี้เป็นกำลังดึงของเราแล้วนะครับ F เท่ากับ ยี่สิบ เค จี F ครับ คือ ยี่สิบ กิโลฟอร์สนะครับ นี่คือเราใช้ตัวนี้คือ ที่เราจะต้องใช้แรงดึงทั้งหมด ครับนี่คือ ยี่สิบ กิโลกรัมฟอร์สเป็นที่มาของ ห้า ระบบ ห้าต่อหนึ่ง ซี เอ็กซ์ ครับอยู่ในกลุ่มของ Complex Coiling นะครับ โอเค ต่อมาผมก็จะทำการ ตัวอย่างต่อไป ครับ W ไม่ต้องคิดมากครับเป็น หนึ่งร้อยอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นค่าของ ในอุดมคติหรือว่าค่าสมมุติขึ้น เพื่อการคิดคำนวณการหาค่าค่าในเบื้องต้นง่ายขึ้นนะครับ รอกหนึ่งตัว รอกสองตัว อ่ะฝากไว้ก่อน กับเชือก F ยังไม่รู้นะครับ ตัวนี้ใส่ MA ไป Mechanical Advantage นะครับ ตัวฝากแรงนะครับฝากแรงเรียบร้อยนะครับระบบนี้ยังไม่รู้ว่าระบบอะไรกันแน่ ไปเรามาดูกัน ว่าเป็นระบบอะไร นับครับนับ เริ่มจาก กำลังดึงที่หนึ่งนะครับมาจากฟอร์สแรงดึงนะครับ มาเจอ รอกเคลื่อนที่ในระบบหนึ่งตัวนะครับในกำลังดึงที่หนึ่งก็ฝั่งละหนึ่ง หนึ่งแรงนะครับหนึ่งแรง บวกกันเท่ากับสองฝากไว้ครับฝากไว้ที่นี่เท่ากับสองนะครับ เส้นแรงดึงที่หนึ่งยังเดินทางต่อไปได้นะครับเดินทางต่อไปเจอรอกเดี่ยวตายตัวไม่ช่วยผ่อนแรงนะครับเอาคำนิยามมาจับเลยนะครับเดินทางต่อมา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 เจอ MA นะครับ ยังเป็นแรงดึงที่หนึ่งนะครับก็บวกให้เขาหนึ่งแรงแล้วกันมาที่ MA ตัวนี้เท่ากับ บวก หนึ่ง เท่ากับสามนะครับ ทีนี้เส้นนี้สามแรงแล้วนะครับสามแรงแล้วนะ เพราะฉะนั้นหลังจาก หลังจาก MA ตัวนี้นะครับตัวที่ฝากแรงแล้วเส้นต่อไปก็จะเป็นกำลังที่สามเลยนะครับนี่คือสาม นี่คือสาม นี่คือสามนะครับนี่คือสาม ต่อไปอันนี้คือนำมาบวกกันนะครับ บวกตัวนี้นะ เท่ากับสามตัวนี้ หลังจาก MA ตัวนี้จะเป็นกำลังที่สามก็คือสาม สองฝั่งนะครับสามไปแล้วนะครับเดินทางต่อไปนะครับต่อไปต่อไปต่อไป ไม่เจออะไรเลยนะครับกำลังที่สามเดินทางต่อไปผ่านรอกเดี่ยวตายตัวไม่เจออะไรเลยนะครับก็จะเป็นกำลังที่สามเพราะฉะนั้นมาเจอ MA อีกทีหนึ่งครับก็คือกำลังที่สามเหมือนเดิม ก็บวกสามนะครับ ดังนั้นเราจะได้เห็นว่าในระบบรอกตัวนี้เท่ากับ ตัวเลขสามตัวนี้นะครับ ที่เราฝากไว้นะครับ จะมารวมกัน เท่ากับ สาม สาม เก้านะครับ สามบวกสามบวกสามเท่ากับ เก้านะครับ โอเคนะครับตัวนี้คือ ผลรวมเราได้ อี เก้า นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อทุกอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับเราได้ W มาแล้วเราได้กำลังทดมาแล้วหรือ E มาแล้วครับจับสูตรมาใส่เลยนะครับก็ การหาอยากรู้ F ต้องรู้ E นะครับเพราะฉะนั้น F เท่ากับ W หาร E เท่ากับ หนึ่งร้อย หาร เก้า ครับ จึงเท่ากับ ดังนั้นจึงเท่ากับตัดไปเลยนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง ครับ จากโจทย์ข้อนี้นะครับ เราก็จะได้ IMA ของระบบนี้เท่ากับตรงนี้ดีกว่าครับ IMA ระบบนี้ เท่ากับ เก้า ต่อ หนึ่ง ระบบไหนนะครับระบบไหน ระบบไหน ระบบนี้เรียกว่าระบบ ซี เอ็ม เพราะว่ารอกเคลื่อนที่ไปทิศทางเดียวกันความเร็วไม่เท่ากันนะครับมีรอกเคลื่อนที่สองตัวนะครับ เก้าต่อหนึ่ง ซี เอ็ม ตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มของรอกพวงนะครับ คอมพาวนะครับ ตัวนี้ รอกเคลื่อนที่ไปทิศทางเดียวกันความเร็วไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้แรงดึงอยู่ที่ <coughs> F เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง เค จี เอฟ นะครับนี่คือกำลังที่เราใช้ในการดึง วัตถุขึ้นในระบบนี้ครับ คงจะตามทันนะครับ ไงก็ลองเอาไป กอกลับไปดูซ้ำๆก็ได้นะครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.